สวัสดีครับพบกับรายการ สิบ นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีระพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ตลาดทองคำไปด้วยกันนะครับหลังจาก week นี้ราคาทองคำเนี่ยก็แกว่งตัวนะครับผมนะอยู่ในกรอบนะครับชัดเจนเลย สามพันสามร้อย ถึงประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับผมนะมีความผันผวนอยู่ที่ประมาณร้อยเหรียญนะครับแน่นอนตอนนี้นะครับตลาดทองคำรอเจาะทดสอบแนวต้านประมาณ สามพันสี่ร้อย นะครับผมมาลุ้นกันครับว่าคืนนี้เนี่ยนะครับจะเปิดโอกาสให้เขาเบรกต่อไปได้หรือไม่นะครับแล้วคืนนี้มีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามกันต่อตัวเลขเศรษฐกิจ week หน้ามีอะไรที่เป็นประเด็นต่อตลาดทองคำกันบ้างนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับเราก็จะมาวิเคราะห์กลยุทธ์การลงทุนทองคำไปด้วยกันครับ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ สอง ที่ปรึกษาการลงทุน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง
ก่อนอื่นนะครับเรามาติดตามในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่สองมิถุนายนเนี่ยเราเห็นว่าราคาทองคำแท่งเนี่ยเปิดตลาดอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าสิบ บาทระหว่างสัปดาห์นะครับราคาทองคำก็ทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสอดคล้องกับทิศทางราคาทองโลกนะครับจงส่งผลทำให้ในส่วนของ Gold Spot นะครับผมนะฮะก็มีโอกาส test นะครับแนวต้าน สามพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็หนุนราคาทองแท่งเนี่ยนะครับไปแตะราวๆประมาณ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปพรรณอยู่ที่ระดับประมาณ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ถือว่าขึ้นมาจากต้นสัปดาห์นะครับราวๆประมาณพันกว่าบาทนะครับเกือบ หนึ่งพัน นะครับก่อนที่จะชะลอตัวนะครับปรับตัวลดลงมานะครับในช่วงของเย็นวันศุกร์นะครับที่อาจจะขายได้ใน period นะครับประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับหากเรามาเช็คดูในส่วนของ Gold Spot ล่าสุดเนี่ยนะครับ Gold Spot ตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ สามสามหกหนึ่ง นะครับผมนะฮะราคา Real Time Ausiris ขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับฝั่งรับซื้อคืนอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ราคาสมาคมตอนนี้ขายออก ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รับซื้อคืน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมนะก็อาจจะมีการย่อลงตัวลงมาบ้างนะครับซึ่งเราจะต้องดูกันต่อนะครับว่าในส่วนของโซนแนวรับนะครับสามสามสามศูนย์นะครับในเย็นวันนี้จะสามารถรับอยู่ได้หรือไม่นะครับถ้ารับอยู่สัญญาณระยะสั้นเนี่ยนะครับก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับในส่วนของราคาทองคำนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับนี่ก็คือภาพกราฟนะครับทองคำย้อนหลังห้าปีเป็นไงบ้างฮะราคาทองคำนะครับยังรันเทรนขาขึ้นสวยๆแบบนี้อยู่นะครับตัดกลับมานะครับในส่วนของ week นี้นะครับก็ถือเป็น week หนึ่งนะครับที่ราคาทองคำเนี่ยทะยานปรับตัวบวกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า week นี้นะครับ bottom มีการยกขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ สามสี่ week ที่แล้วนะครับราคา Gold Spot เนี่ยไปทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ระดับประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับสัปดาห์ถัดนั้นต่อจากมาเนี่ยเราจะเห็นว่า bottom มีการยกยกขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับจาก สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเป็น สามพันสองร้อยสี่ ดอลนะครับเป็น สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลจน week นี้นะครับราคาต่ำสุดของ week นี้อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลเห็นไหมครับก้นยังยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนั่นบ่งบอกว่าเฮ้ยทองโลกนะครับโมเมนตัมขาขึ้นยังแข็งแกร่งอยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ถือว่าเขาไปทำจุดสูงสุดของสัปดาห์นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ สามพันสี่ร้อยสาม ดอลนะครับมาเช็คในส่วนของราคาทองคำวันนี้กันต่อเลยนะครับวันนี้นะครับแน่นอนราคาทองคำตลอดทั้งวันเนี่ยยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบนะครับผมแน่นอนครับว่าเย็นนี้เวลาทุ่มครึ่งจะมีตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของอเมริกาและอัตราการว่างงานนั่นเองนะครับซึ่งนักลงทุนตอนนี้น่าจะทำการนะครับปิดสถานะบางส่วนนะครับผมแล้วก็รอตลาดเลือกทางในช่วงพีเรียดดังกล่าวมากกว่านะครับฉะนั้นในช่วงนี้เราอาจจะเห็นราคาทองคำชะลอตัวลงมาต่อได้นะครับแต่ว่าอาจจะรอเลือกทิศทางหลังจากประกาศตัวเลข non-farm นะครับต้องติดตามกันทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้ Gold Spot อยู่ที่ สามสามหกสอง นะครับจุดต่ำสุดของวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสามห้าสอง จุดสูงสุดอยู่ที่ สามสามเจ็ดห้า นะครับต้องมาลุ้นกันครับว่า week นี้นะครับจะสามารถปิดเหนือ สามพันสี่ร้อย ต่อไปได้หรือไม่นะครับถ้าแน่นอนเบรก สามพันสี่ร้อย ไปได้นะครับจะเปิดโอกาสให้สัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับจะ run trend ขาขึ้นสวยจะจัดเลยนะครับแต่ถ้ายังเบรก สามพันสี่ร้อย ไม่ได้ก็อาจจะเห็นการชะลอตัวของราคาทองคำลงมาอีกยกหนึ่งนะครับผมนะซึ่งแนวรับที่น่าสนใจก็คือประมาณ สามพันสามร้อย นะครับหรือประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนี่ก็คือสรุปความเคลื่อนไหวของราคาทองคำใน week นี้แล้วก็สถานการณ์ราคาทองคำล่าสุดนะครับในช่วงเวลาบ่ายสามโมงของวันศุกร์ที่หกเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับไปกันต่อนะครับกับข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับแน่นอนครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับนับว่าเป็นปีแห่งความผันผวนนะครับในยุคของคุณทรัมป์ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยหรือ year to date นะครับเราจะเห็นว่าทองคำโลกเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นราวๆประมาณเกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของทองไทยเช่นกันนะครับราคาทองโลกเราจะเห็นจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อยสิบสี่ นะครับและจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ในส่วนของทองไทยนะครับจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับแล้วก็จุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับปัจจัยหลักๆก็คือสงครามการค้าสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจอเมริกานะครับแล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจโลกนะครับที่ยังคงไดรฟ์ให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อนะครับแน่นอนครับว่าต้นปีมาเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าตัว Gold Spot เนี่ยครับผมนะปรับตัวขึ้นเร็วและแรงนะครับเราจะเห็นว่าจากราคาต่ำสุดของปีจนถึงจุดสูงสุดของปีเนี่ย สองพันยี่สิบห้า นะครับมันจะมีแกลบส่วนต่างของตัวทองเนี่ยในราวๆประมาณ แปดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์นะครับหากเทียบจากตอนนี้เองเนี่ยนะครับที่มันปรับตัวลดลงมาอยู่ที่แถวประมาณสัก สามพันสาม ร้อยห้าสิบ ดอลนะครับมันก็อาจจะยังคงเคลื่อนไหวอยู่แถวๆประมาณนะครับเจ็ดร้อย ดอลบ้าง หกร้อย ดอลกว่านะครับก็ถือว่านะครับก็มีการย่อตัวลงมาบ้างแต่ว่าภาพรวมแล้วนะครับถ้าดูจากในส่วนของราคา curve ตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ย performance ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเราจะเห็นว่านะครับระหว่างทางนะครับผมนะก็จะมีการนะฮะพักฐานของราคาทองคำมาเป็นระยะไม่ว่าจะเป็นรอบนะครับในช่วงของประมาณต้นมีนานะครับแล้วก็ช่วงของประมาณสักต้นเมษานะครับแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับเราก็เจอในช่วงของประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ละรอบของการพักตัวเนี่ยเราจะเห็นว่า เขาพักตัวแป๊บเดียวเองนะครับผมนะส่วนใหญ่จะย่อประมาณ เจ็ดแปด วันนะครับหลังจากนั้นก็ rebound ปรับตัวขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะฮะนี่ก็คือธรรมชาติของทองคำปีนี้นะครับที่บ่งบอกว่าเอ้ยมาชะลอตัวแป๊บเดียวนะแต่สุดท้ายมันดีดตัวขึ้นต่อได้อย่างรวดเร็วเลยและทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมนะฮะในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะว่ายังไม่หลุดในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับเลยนะครับก็ถือว่าฝั่ง buy นะครับยังได้เปรียบตลาดทองนับตั้งแต่ต้นปีมาเลยนะครับในส่วนของทองไทยก็ไม่แพ้กันนะครับผมนะทำจุดสูงสุดนะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับปรับตัวขึ้นมาจากจุดต่ำสุดของต้นปีเนี่ยนะครับต้นปีหากใครซื้อทองคำตามที่ผมแนะนำแล้วเนี่ยนะครับท่านจะมีในส่วนของตัว performance นะครับอยู่แถวๆประมาณ หมื่น กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับผมนะก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับทองไทยแค่ครึ่งปีก็ฟาดไปแล้วนะครับเกินหมื่นแล้วนะครับถือว่าเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้สินทรัพย์อื่นเลยนะครับและแน่นอนครับว่าทองไทยนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับนี่ก็คือภาพราคาทองคำย้อนหลัง สามสิบ ปีก็จะเห็นว่าทองคำมันค่อยๆขึ้นมาตลอดนั่นแหละฮะนะครับแต่จะขึ้นเด่นๆหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นช่วงประมาณ สองถึงสาม ปีให้หลังนะครับพอ สองถึงสาม ปีให้หลังมานะครับก็กระโดดขึ้นปีละหมื่นปีละหมื่นเลยนะครับผมนะหากใครมีเงินนะครับก็แบ่งเข้ามาลงทุนทองคำแท่งได้นะครับผมนะฮะเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจนะครับสินทรัพย์ทองคำแท่งเนี่ยถ้าถือยาวเนี่ยยิ่งได้ยิ่งดีเลยนะครับจาก สามสิบ ปีที่แล้วหลักพันตอนนี้ปาไปแล้วเกินครึ่งแสนนะครับผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวคาดการณ์นะครับผมของทองโลกปีนี้เนี่ยหลายๆที่หลายๆแบงก์ก็ยังมองว่าทองคำน่าจะเติบโตได้ต่อไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs นะครับคาดการณ์ว่าเฮ้ยทองคำอาจจะไปถึง สามพันเจ็ดร้อย นะครับแล้วก็อาจจะไปถึง สี่พัน ได้ ยู บี เอส สามพันห้าร้อย Bank of America สี่พัน Citibank สามพันห้าร้อย นะครับยังอยู่ในโซนแบบนี้หมดเลยนั่นหมายความว่าหากท่านนะครับผมมีทองคำที่มีต้นทุนต่ำกว่าคาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สามพันสามร้อย สามพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อย นะครับผมมองว่านะครับเป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับเป็นต้นทุนที่น่าเก็บนะครับผมในบางส่วนนะครับเพื่อที่เราจะไปลุ้นเป้านี่แหละฮะอย่างน้อยๆ สามพันห้าร้อย เราเห็นไปแล้วนะครับก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นต่อได้ในปลายปีนี้นะครับแล้วก็อาจจะเห็น สามพันเจ็ดร้อย สี่พัน ได้นะครับฉะนั้นหากใครยังไม่มีของนะครับถ้ามีจังหวะย่อผมก็ยังแนะนำว่านะครับ ค่อยๆทยอยเก็บนะครับผมนะฮะและมุมมองครึ่งปีหลังนะครับผมผมก็ยังมองว่าทองคำเนี่ยน่าจะวิ่งอยู่ในสเกลประมาณสัก สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับเป็นค่าเฉลี่ยเนาะอาจจะมีการ drop ลงมาต่ำกว่า สามพัน ได้นิดหน่อยนะครับผมหรือเกิน สามพันห้าร้อย ได้นิดหน่อยนะครับผมนะก็ยังคงวิ่งอยู่ใน range นี้นะครับผมนะฮะก็ยังมีโอกาสที่อาจจะเห็น all time high ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วอาจจะเห็น all time high ใหม่ที่สูงกว่า สามพันห้าร้อย ได้นะครับในช่วงของปลายปีหากปัจจัยพื้นฐานเป็นใจนะครับผมนะแน่นอนครับว่านะครับปัจจุบันแล้วเนี่ยเรามีการใช้จ่ายไปกับทองคำประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกนะครับเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเลยนะครับผมนะฮะแน่นอนนะครับนักลงทุนตอนนี้กลัวไปหมดเลยนะครับสงครามการค้าก็ดีนะครับก็จึงต้องตุนทองคำนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหลายๆปัจจัยเลยสงครามนะครับระหว่างรัสเซียยูเครนนะครับอิสราเอลฮามาสตะวันออกกลางยังมียังรบกันอยู่นะครับภาพรวมแบบนี้ยังคงทำให้หลายๆส่วนหลายๆ Central Bank ยังคงต้องตุนทองคำต่อไปนั่นเองนะครับตัดกลับมานะครับเรามาดูในส่วนของข่าวสารล่าสุดในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาแน่นอนครับว่า ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับในฝั่งอเมริกาออกมาแย่หลายๆตัวเลยนะครับเลยก็เลยทำให้ในส่วนของดอลลาร์เนี่ยเกิดการอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับและก็หนุนทำให้ทองคำเนี่ยไปแตะแถวๆประมาณ สามพันสี่ร้อย หลายรอบแล้วนะครับแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขนะครับดัชนีภาคการบริการการจ้างการจ้างงานนอกภาคเอกชนนะครับที่ตกต่ำนะครับที่สุดในรอบสองปีนะครับผมแล้วก็ เกิดเหตุการณ์มากมายนะครับในเรื่องของสงครามการค้านะครับคุณทรัมป์เองนะครับก็ดันไปขึ้นภาษีเหล็กกล้าและอลูมิเนียมอีกเป็นสู่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ในส่วนของภาพรวมสงครามการค้าเนี่ยมันตึงเครียดขึ้นมานะครับแล้วก็ในช่วงของวันศุกร์นะครับผมก็ความตึงเครียดอาจจะคลายนิดหน่อยนะครับหลังจากคุณทรัมป์ต่อสายหาคุณสีจิ้นผิงนั่นเองนะครับผมก็จะมาคุยในเรื่องของการเจรจาการค้าในลำดับถัดไปซึ่งเราต้องมาติดตามกันต่อว่าเขาจะจัดประชุมได้เมื่อไหร่นะครับนะฮะก็จะเป็นปัจจัยนะครับเชิงลบเล็กๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับข่าวเชิงบวกมันก็ยังไม่หมดนะก็ยังมีข่าวนะครับในส่วนของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคุณคุณทรัมป์เนี่ยก็กดดันคุณเจอโรมพาเวลให้รีบลดดอกเบี้ยนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของตัวนะฮะข่าวสารที่กระทบต่อตลาดทองคำแน่นอนนะครับผมนะก็ตอนนี้เองในเรื่องของภาษีทรัมป์เนี่ยยัง action ตามปกตินะครับผมไม่ได้หายไปไหนแม้จะโดนศาลนะครับผมนะฮะการค้านะครับผมพิพาทแต่ว่าตอนนี้ศาลอุทธรณ์ก็นะครับมายับยั้งศาลตรงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับศาลการค้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับภาษีเนี่ยนะครับภาษีสากลนะครับอยู่หรือ Universal Tariff เนี่ยนะครับยังถูกเก็บอยู่ในทั่วโลกอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีภาษีตอบโต้อะไรอื่นๆเนี่ยมันยังมีอยู่หมดเลยนะครับแล้วก็ภาษาเออในส่วนของภาษีระหว่างจีนอเมริกาเนี่ยนะครับก็ยังถูกพักไว้ชั่วคราวนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ วันนะครับผมพักไว้ที่นี้ก็คือยังต้องเสียภาษีนะครับคือนะครับ ตัวสหรัฐลดภาษีจีนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนลดภาษีให้อเมริกา สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองภาพรวมนะครับสงครามการค้ามันยังมีอยู่นะครับผมมันยังไม่ได้หายไปไหนนะครับผมนะฮะนี่ก็คือปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำมันปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะฮะและแน่นอนนะครับปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังลบกันอยู่นะครับผมในสมรภูมิหลักนะครับก็ยังคงกระตุ้นทำให้ในส่วนของทองคำเนี่ยยังคงเป็น สินทรัพย์ปลอดภัยในระยะนี้นะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือนะครับหนี้อเมริกาตอนนี้นะครับก็เริ่มจะเฉียด สามสิบเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะครับผมนะฮะนี่ นี่เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ภาพรวมนะครับการลดเรตติ้งเครดิตอีกนะครับก็ทำให้ในส่วนของดอลลาร์นะครับอ่อนค่าลงต่อเนื่องและตอนนี้เหมือนกับว่าในส่วนของดอลลาร์เนี่ยนะครับเคลื่อนไหวต่ำกว่าร้อยดอลลาร์แล้วนะครับผมนะฮะก็ทำให้ในส่วนของทองคำมันไม่ค่อยลงนั่นเองนะครับกลยุทธ์การลงทุนนะครับสำหรับครึ่งปีหลังนะครับผมก็ยังแนะนำว่านะครับทยอยสะสมเมื่ออ่อนตัวนะครับหรือ buy the dip นะครับผมและเน้นกระจายความเสี่ยงดังนี้ครับหนึ่งเลยนะครับเน้นการลงทุนระยะกลางถึงระยะยาวนะครับผมเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อและความผันผวนของตลาดนะครับแล้วก็ทยอยสะสมเมื่อราคาอ่อนตัวนะครับหรือท่านจะทำนะฮะ ดี ซี เอ ก็ได้นะครับหากมันลงมาเยอะก็แบ่งทยอยซื้อนะครับแบ่งไม้ในการเข้ารับแล้วก็ต้องติดตามในส่วนของข่าวเฟดแล้วก็สงครามการค้าและตัวเศรษฐกิจอเมริกาแล้วก็สงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็อย่ามองข้ามในเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคนะครับผมนะฮะและตอนนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เราพูดถึงข่าวนะครับก็จะสะท้อนภาพรวมตอนนี้ที่ข่าวในตลาดเนี่ยนะครับเราใช้เครื่องมือ เอ ไอ ในการไปดึงข่าวนะครับทั่วโลกนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผลสรุปออกมาก็คือในช่วงของวีคนี้นะครับตัวกราฟแท่งเทียนสีน้ำเงินซึ่งเป็นข่าวเชิงบวกเนี่ยนะครับค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับแบบนี้มันเลยทำให้ทองคำเนี่ยนะครับ drive มาชนแนวต้านสามพันสี่ร้อยแต่แน่นอนนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามหากกราฟแท่งเทียนสีน้ำเงินเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับมันจะเข้าสู่ stage ที่เป็นกราฟแท่งสีแดงตรงนี้ให้ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเจอข่าวบวกมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้วพอข่าวบวกหมดเมื่อไหร่อาจจะเจอข่าวลบได้นะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันชะลอตัวนะครับผมนะฮะกราฟสีขาวนี้เป็นกราฟทองคำโลกเนาะนะครับตัวนี้ก็คือข่าวบวกนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ข่าวบวกเยอะๆทองก็ปรับตัวขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ข่าวลบเยอะๆทองก็ค่อยๆชะลอตอนนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยนะครับข่าวเชิงบวกนะครับกราฟเนี่ยมันเริ่มลดเริ่มลดลงมาละนะครับถ้าเกิดมันลดและเป็นแท่งสีแดงแบบนี้ระวังมันจะลงลงมาอีกล็อตหนึ่งนะครับผมนะฮะนี่ก็คือระดับ net set net sentiment ตอนนี้นะครับอยู่ที่ระดับประมาณบวกสิบเอ็ดข่าวส่วนใหญ่ยังเป็นบวกต่อตลาดทองคำกันอยู่นะครับดอลลาร์นะครับหากใครอยากจะเห็นเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะตอนนี้ dollar index อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง หลุด เก้าสิบเก้า ลงมาด้วยนะครับภาพรวมเห็นไหมฮะ sideway down แบบนี้นะครับแม้แต่เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันยังเบรกไปไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับดอลลาร์เสียทรงนะครับจะทำให้ในส่วนของตลาดทองคำลงได้ไม่เยอะนะครับผมนะฮะแล้วก็เงินบาทนะครับด้วยด้วยที่ในส่วนของดอลลาร์นะครับเกิดอ่อนค่าขนาดนี้นะครับก็อาจจะทำให้ในส่วนของเงินบาทแข็งค่า อันนี้แหละนะครับจะทำให้ในส่วนของราคาทองในประเทศเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบขึ้นก็ขึ้นยากนะครับเพราะว่าเจอเงินบาทกดอีกนะครับผมนะฮะเพราะเงินบาทยังทำรูปแบบขาลงนะครับทีนี้อยากจะให้ดูในส่วนของ seasonal ทองคำนะครับผมนะเราผ่านมาในช่วงของประมาณต้นเดือนมิถุนายนละนะครับประมาณ เจ็ดแปด วันละนะครับเราจะเห็นว่าตาม seasonal ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับทองมันจะมักจะปรับตัวตั้งแต่ต้นเดือน มิถุนายนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแล้วก็จากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับประมาณช่วงปลายปลายเดือนกลางเดือนอาจจะมีการชะลอตัวของราคาทองคำลงมาได้นะครับผมเพราะว่า period เนี้ยนะครับตามสถิติส่วนใหญ่นะครับมันมักจะปรับตัวใน period ณช่วงนี้นะครับซะส่วนใหญ่เลยนะครับผมนะสำหรับช่วงซื้อทองคำนะครับเราก็ยังแนะนำว่าเป็นช่วงต้นปีเนาะใครพลาดช่วงต้นปีอาจจะรอซื้อเก็บในช่วงของมีนาเมษานะครับผมนะและช่วงนี้เองหากมีจังหวะ drop ลงมานะครับผมก็ยังแนะนำซื้อเพราะว่าในส่วนของ seasonal ส่วนใหญ่ช่วงปลายปีแล้วเนี่ยทองนะครับมักจะมีกำลังขึ้นที่ strong กว่าต้นปีด้วยนะครับผมนะก็อยากจะให้นะครับติดตามนะครับในส่วนของข้อมูลสถิติประกอบกับการตัดสินใจในการลงทุนและแน่นอนครับว่าทองคำปลายปีส่วนใหญ่แล้วจะปรับตัวสูงมากกว่าต้นปีนะครับผมนะนี่คือกราฟเจ็ดในสิบวัน เจ็ดในสิบปีเลยนะครับที่ pattern ส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทองนะครับค่อยๆทะยานปรับตัวบวกและไปทำจุดสูงสุดเนี่ยในช่วงของปลายปลายปีนะครับฉะนั้นปลายปีนะครับก็จุดที่สูงสุดกว่า สามพันห้าร้อย เนี่ยยังมีสิทธิ์ให้ลุ้นกันต่อนะครับผมนะฮะ ข้อมูลทางเทคนิคนะครับผมนะก็จะมีแนวรับหลักๆอยู่เนาะที่เราโฟกัส สามพันสามร้อย สามพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สามพันสามสิบ ดอลลาร์ราคาทองไทยที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าเป็นโอกาสในการสะสมในระยะกลางนะครับ ห้าหมื่น นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ไปปลาย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับน่าเก็บเหลือเกินนะครับผมนะฮะนี่ก็คือภาพรวมของข่าวตลาดทองคำนะครับที่นำมาฝากทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับผมไปกันต่อกับปัจจัยทางเทคนิคเลยนะครับผมนะปัจจัยเทคนิคตอนนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ index ดอลลาร์กันก่อนนะครับดอลลาร์ตอนนี้นะครับแม้จะมีการ rebound มาบ้างแต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อนั่นเองนะครับเพราะว่ากราฟเนี่ยยังอยู่ในกรอบคู่ขนานขาลงแล้วก็ยังไม่สามารถเบรกเส้นค่าเฉลี่ยนะครับตัวห้าสิบวันไปได้เนาะนะครับก็จะทำให้ในส่วนของตอนนี้ดอลลาร์ยังอยู่ในโมเมนตัมอ่อนค่าอยู่นะครับแบบนี้นะครับทองชอบนะครับผมยังเป็นปัจจัยที่หนุนต่อตลาดทองคำอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับตัดกลับมานะครับกราฟ Time Frame Week นะครับระยะกลางระยะยาวนะครับหากใครนะครับอยากรอเก็บของนะครับเราก็จะมีแนวรับหลักๆนะครับอยู่แถวๆประมาณ สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับหรือซื้อตรงเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเส้น conversion line base line ได้นะครับผมนะเส้น conversion line นะครับคาดว่าลงมาลึกๆอีกระลอกหนึ่งเนี่ยนะครับน่าจะไปแตะราวๆประมาณสัก สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับผมนะก็เส้นเหล่านี้แหละนะครับจะทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวรับลึกสุดนะครับก็อาจจะอยู่แถวๆประมาณ สามพันห้าสิบ ดอลลาร์นะครับผมนะเผื่อเอาไว้ด้วยเนาะนะครับตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นนะครับแต่ว่าเผื่อไม้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเส้น conversion line นะครับโอกาสที่มันมา test เนี่ยก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับกราฟนี้เราจะเห็นว่ากราฟนะครับ time frame week นะครับเห็นไหมครับมันเป็นเทรนขาขึ้นมาอย่างยาวยาวนานเลยทีเดียวนะครับนะฮะแล้วก็ สองพันยี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับยังเคลื่อนไหวอยู่บนเส้น conversion line และ base line มาโดยตลอดแล้วก็ยังไม่หลุดด้วยนะครับเราก็จะใช้ สอง เส้นนี้แหละนะครับในการหาเข้าจุดซื้อนะครับจุด best zone หรือจุดราคาที่มันดีๆเนี่ยนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นรอบนี้นะครับที่มันไป test ประมาณสัก สามพันสองร้อย นะครับผมนะหรือช่วงที่มันไป test ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์เนาะนะครับเป็นช่วงที่มันน่าเก็บเหลือเกินนะครับผมเพราะว่าอย่าลืมว่าเกือบมาสองปีเนี่ยนะครับมันยังไม่หลุดเส้นเหล่านี้เลยนะครับซึ่งเส้นเหล่านี้นะครับจะเป็นเส้นสำหรับใครที่รอของถูกถูกถูกมากๆนะครับในระยะกลางระยะยาวเนาะซึ่งเราได้เก็บของไปพักหนึ่งแล้วนะครับที่ราคาทองคำเนี่ยไต่ลงไปถึงประมาณ ห้าหมื่น หรือ สี่หมื่นเก้าพัน ปลายๆนะครับให้เราเก็บของณช่วงนั้นนะครับ week นี้ก็เป็นอีก week หนึ่งที่ bottom นะครับของ week เนี่ยมีการยกตัวขึ้นมานะครับยก bottom ของ week นี้อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ไปทำจุดต่ำสุดที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ก่อนนะครับก็หลังจากนั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าทรงแบบนี้ bottom ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโอกาสที่เราจะไป สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย เนี่ยนะครับไม่ไกลเกินเอื้อมเลยนะครับสำหรับทองโลกนะครับผมนะสรุปเลยนะคือภาพรวมระยะกลางระยะยาวราคาทองคำที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ไม่ว่าจะเป็น ห้าหมื่น นะครับผมนะฮะหรือ ห้าหมื่น นะครับแบ่งไว้น้อยๆได้นะครับแล้วก็ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผมถือว่าเป็นราคาน่าเก็บในระยะกลางเลยทีเดียวหากมีจังหวะแนะนำให้เก็บบางส่วนนะครับผมนะฮะแล้วก็ไปลุ้นกันแถวๆแนวต้านนะครับ สามพันห้าร้อย เนาะในช่วงของปลายปีนะครับผมนะ run trend ขาขึ้นนะครับภาพรวมระยะกลางระยะยาวนะครับมาดูในส่วนของภาพรวม time frame day กันหน่อยนะครับผมกราฟ time frame รายหนึ่งวันนะครับผมตอนนี้เองเนี่ยนะครับเขาก็ประคองเหนือเส้นค่าเฉลี่ยนะครับห้าสิบวันมาโดยตลอดเลยสำหรับปีนี้ยังไม่หลุดด้วยนะนะครับผมนะหากใครรอซื้อเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบนี้เนี่ยนะฮะไปชนเห็นไหมฮะชนแล้วเด้งเลยนะครับรอบนี้ก็ชนแล้วเด้งเลยนะครับถือว่าเป็นจุดซื้อเลยทีเดียวนะครับเราจะใช้เส้นสองเส้นนี้แหละนะครับในการเป็นแนวรับในการเข้าซื้อนะครับผมนะหรือซื้อบริเวณกลุ่ม cloud ก็ได้นะครับกราฟตัวนี้ผมเซตโดยใช้ Ichimoku Cloud Indicator นะครับท่านสามารถไปกดที่ Indicator นะครับแล้วก็พิมพ์เรื่อง Ichimoku Cloud นะครับแล้วก็เซตได้เลยเนาะนะครับซึ่งมันบ่งบอกไว้ว่าตอนนี้นะครับกราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นมาโดยตลอดเลยนะครับผมนะสีเขียวๆแบบนี้นะครับผมนะฮะยังไม่มีโอกาสหลุดไปเลยในปีนี้นะครับผมนะยังบ่งบอกว่าขาขึ้นยัง strong trend เอามากๆเลยนะครับผมมันไม่เหมือนกับช่วงนั้นเนาะที่มันเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะทองมันจะย่อทองมันจะย่อกลยุทธ์ที่ได้เปรียบตลาดที่มันย่อเนี่ยคือกลยุทธ์ sell นะครับแต่ตอนนี้เราต้องกลับกันนะเพราะว่านะฮะ ตัวเขาเนี่ยนะครับยัง strong อยู่บนเส้นนะครับอยู่บนกลุ่ม cloud เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ละถือว่าครับ time frame day นะครับเป็น time frame ที่ยังเป็นเทรนขาขึ้นดีเอามากๆเลยนะครับซื้อจุดซื้อจุดที่ดีจุดไหนเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับอยู่ที่ประมาณแนวรับ สามพันสามร้อย นะครับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะนะครับโซนเนี้ยนะครับก็จุกตรงเนี้ยนะครับ range กลุ่มก้อนเมฆเนี่ยถ้าหล่นลงมาแล้วรับอยู่ ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะว่ารับอยู่มันจะเกิดการ rebound เห็นไหมฮะนะฮะภาพแบบนี้นะครับเรายังอยู่ในเทรนขาขึ้นในภาพรวมระยะกลางถึงสั้นหน่อยๆนะครับผมนะยังทรงดีอยู่นะครับผมในสำหรับกราฟ time frame ราย หนึ่ง วัน ตัดกลับมา time frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับผมนะราย สี่ ชั่วโมงนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเทรนขาขึ้นเช่นกันนะครับผมนะก็ดูได้จากนี่แหละฮะยังประคองเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับหนึ่งร้อย วัน สองร้อย วันอยู่นะครับอาการยังดีอยู่นะแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับใน week นี้นะครับสุดสัปดาห์ห้ามหลุดเด็ดขาดครับ สามสามสามศูนย์ ถ้าหลุด สามสามสามศูนย์ เนี่ยมันจะทำให้ระยะสั้นเนี่ยเสียทรงลงไปได้นะครับผมนะ สามสามสามศูนย์ คือที่อยู่ของเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันนั่นเอง คือเส้นสีเหลืองตรงนี้แหละนะครับถ้าหลุดเดี๋ยวเขาก็น่าจะไปลงไปต่อครับแถวๆประมาณ สามพันสามร้อย นะครับหรือ สามพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมนะฮะก็อาจจะเป็นจุดดีก็ได้ที่ใครยังไม่มีของเนาะถ้าณ สามพันสามร้อย วันนี้เนี่ยคำนวณตาม rate บาทคร่าวๆเนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะครับ สามพันสองร้อยห้าสิบ อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาทนะครับถือว่าเป็นรอบของการเก็บของนะครับฉะนั้น time frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับจะต้องเป็นเทรนขาขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อนะครับเขาไม่หลุด สามสามสามศูนย์ นะเอา key นี้เป็นหลักนะครับถ้าหลุดจะเสียทรงแต่ถ้าไม่หลุดนะครับเป้าที่เราลุ้นได้ก็คือเท่าไหร่ครับ สามพันสี่ร้อย สามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับฝั่งรับซื้อคืนอาจจะไปแตะราวๆประมาณ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย ถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ได้เลยนะครับผมนี่ก็คือค่าที่ผมคำนวณนะครับจากทองโลกเป็นทองไทยคร่าวๆนะจาก rate บาทปัจจุบันนะครับเอาอย่างนี้กันก่อนนะครับผมนะฉะนั้นกรอบการลงทุนระยะสั้นสำหรับวันนี้ใครนะครับอยากเทรดในระยะสั้นนะครับก่อนตัวเลข non farm ออกนะครับผมนะหากใครมีสถานะที่ต่ำกว่านะครับสามสามหกศูนย์นะครับผมนะถ้าขึ้นมาแถวๆสามสามเจ็ดศูนย์นะครับสามสามเจ็ดห้านะครับผมก็อาจจะพิจารณาแบ่งขายทำกำไรบางส่วนไปก่อนแล้วก็ไปรอลุ้นตัวเลข non-farm นะครับเราจะซื้อก็ต่อเมื่อนะครับสองกรณีด้วยกันก็คือกรณีที่หนึ่งนะครับกรณีที่ทองโลกนะครับสามารถเบรกแนวต้าน สามพันสี่ร้อย ขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่งตัวเนี้ยเราน่า follow buy ตามมากเลยนะครับถึงราคาแพงหน่อยนะครับก็จะเป็นจังหวะระยะสั้นในการ follow buy ตามและเป้าหมายถัดไปก็จะอยู่แถวประมาณสักนะฮะ สามพันสี่ สี่ร้อยสิบห้า สามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับเราอาจจะได้ gap ราวๆประมาณ สามร้อย บาทในระยะสั้นได้นะครับจากการ follow buy กรณีที่ break แนวต้านสำคัญ กรณีที่วันนี้ยังไม่ break สามพันสี่ร้อย แน่นอน เดี๋ยวเราไปรอเก็บของรอบใหม่นะครับก็รอสัญญาณได้เลยนะครับว่าอุ๊ยนะครับสามสามห้าศูนย์นะครับสามสามสามศูนย์ราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับก็จะเป็นโอกาสที่รอเก็บของนั่นเองนะครับจุด stop นั่นเองก็คืออยู่แถวๆประมาณ สามสามสามศูนย์ ถ้าหลุดแล้วเสียทรงนะครับผมนะจุดนี้นะครับแล้วถ้าเสียทรงเราจะกลับเป็นสถานะ sell นะครับแล้วเราไปรอซื้อกลับแถวๆประมาณ สามพันสามร้อย นะครับผมนะฮะ สามพันสามร้อย ผมก็ยังเชียร์ว่าน่าจะยังมาอยู่นะครับเป็นราคาที่จับต้องได้กันอยู่นะครับฉะนั้นใครเทรดระหว่างวันต้องเข้าเร็วและออกเร็วเห็นกำไรออกเห็นกำไรออกนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจัยเชิงบวกจ๋าๆของตลาดทองคำมันยังไม่ค่อยมีนะครับและที่สำคัญเลยหากเจอข่าวเจรจาการค้ามันพร้อมที่จะย่อนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ย่อลงมาหกสิบดอลนะครับผมนะก็ให้ระมัดระวังนะครับโอกาสที่มีข่าวเจรจาการค้าเมื่อไหร่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อลงมาหกสิบดอลถึงหนึ่งร้อยดอลได้นะครับหกสิบดอลถึงหนึ่งร้อยดอลเนี่ยก็ราวๆประมาณห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับฉะนั้นผมก็ยังคงแนะนำว่านะครับกลยุทธ์นะครับในการเข้าซื้อแต่ละไม้เนี่ยอย่างน้อยๆไม้แต่ละไม้ควรห่างกันราวๆประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับผมเพราะว่าราคาทองคำโลกช่วงนี้ผันผวนนะครับถ้า drop ลงมานะครับแล้วเราแบ่งไม้ได้ถูกๆยิ่งขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ cost ในการติดดอยของเราเนี่ยนะครับต่ำนะครับผมนะนี่ก็คือในส่วนของกลยุทธ์นะครับที่มอง ต่อนะครับในช่วงของสัปดาห์หน้าก็คือมองเป็นเทรนขาขึ้นหากไม่หลุด สามสามสามศูนย์ หรือราคาทองไทยไม่หลุดต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าหลุดโซนต่ำกว่า สามสามสามศูนย์ หรือ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย มันจะเกิดการนะฮะ เสียทรงเทรนขาขึ้นในระยะสั้น time frame ราย สี่ ชั่วโมงนั่นเอง แล้วอาจจะเกิดการพักตัวแถวๆแนวรับประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อย ได้นะครับ ณ ตอนนั้นเนี่ยนะครับราคาทองไทยน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ให้รอเก็บของนะครับผมนะฮะแล้วก็คืนนี้นะครับตัวเลข non farm นะครับก็ forecast เป็นบวกต่อตลาดทองคำนะครับผมนะอยากจะให้ติดตามกันต่อเลยนะครับในช่วงของทุ่มครึ่งนะครับก็ รวมถึงอัตราการว่างงานด้วยนะครับหากตัวเลขนะครับเป็นไปตามที่ตลาดคาดหวังนะครับผมหรือคาดการเอาไว้เนี่ยนะครับก็คือตัวเลขการจ้างงานมันตกต่ำเหลือเกินนะครับผมตัวเนี้ยคาดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ตำแหน่งถ้าต่ำกว่านี้อีกแน่นอนดอลลาร์จะอ่อนและทองจะขึ้นต่อแน่นอนนะครับผมแล้วก็หากอัตราการว่างงานนะครับปรับตัวนะครับผมนะฮะสูงขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนดัมทองขึ้นไปแน่นอนนะครับแต่กลับกันนะครับผมนะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเผลอๆหากตัวเลขกลับมาดีเฉยเลยนะครับตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเกิดสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับราคาทองคำอาจจะย่อลงไปได้นะครับจุดนี้ให้ระมัดระวังคีย์อย่างที่บอก สามพันสามร้อยสามสิบ ต้องจับตาดูนะครับนี่ก็คือภาพรวมทางเทคนิคนั่นเองนะครับผมสรุปตอนนี้นะครับเราก็จะมีแนวรับนะครับที่เราจะต้องจับตาดูนั่นก็คือแนวรับ สามสามสามศูนย์ นะครับถ้ารับอยู่มันจะประคองเทรนให้เป็นเทรนขาขึ้นในระยะสั้นต่อไปนะครับโดยมีเป้าหมาย สามพันสี่ร้อย นะครับ สามพันสี่ ร้อยสามสิบห้า นะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับหรือ สามพันห้าร้อย ได้นะครับผมนะฮะแล้วก็แนวรับนะครับหากหลุด สามสามสามศูนย์ จริงนะครับเราก็จะเห็นแนวรับประมาณ สามพันสามร้อย นะครับถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ แนวต้านนะครับโฟกัสกันระยะสั้นเนี่ย สามสามแปดศูนย์ นะครับผมนะเบรกไปได้ สามพันสี่ร้อย จับตาดูต่อนะครับเบรก สามพันสี่ร้อย ไปได้ไปต่อ สามสี่สามสี่ นะครับภาพรวมนะครับผมนะฮะในระยะกลางระยะยาวราคาที่น่าเก็บนะครับก็คือโซน สามพันสามร้อย สามพันสองร้อย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สามพันสามสิบ นะครับราคาทองคำไทยเนี่ยที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถือว่าเป็นจังหวะที่น่าเก็บนะครับผมในบางส่วนนะครับราคาทองไทยณตามแนวโลกนะครับตามทองโลกณแนวรับแนวต้านเนี่ยนะครับสามสามแปดศูนย์นะครับราคาฝั่งรับซื้อคืนของราคาไทยน่าจะเคลื่อนไหวแถวๆประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็หากขึ้นไปสูงสุดแถวประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยอาจจะสูงถึงประมาณ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับในส่วนของแนวรับนะครับก็มองอยู่ที่ สามสามสามศูนย์ นะครับราคาทองไทยอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็เผื่อไว้นิดหนึ่งเนาะหากหลุด สามสามสามศูนย์ อาจจะไป สามพันสามร้อย สามพันสองร้อยห้าสิบ ณ ตอนนั้นเนี่ยนะครับราคาทองไทยเนี่ยนะครับน่าจะเห็นนะครับประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ได้นะครับผมนะฮะนี่ก็อยากจะให้ติดตามกันต่อให้ดีนะครับสำหรับราคาทองไทยนะครับผมที่ยังมีโอกาสในการ นะฮะขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าทุกครั้งในการขึ้นก็มีการย่อตัวลงมาบ้างเป็นเรื่องปกตินั่นเองนะครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์การลงทุนทองคำข่าวสารการลงทุนและก็รวมถึงปฏิทินเศรษฐกิจนะครับสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
พลิกโฉมดีไซน์การ์ดทองใหม่ Memory in Gold ให้ทองเติมเต็มความสุขของคุณ และคนพิเศษในทุกช่วงเวลาชีวิต ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิกเลย